เป็นคนจีนเกิดที่ปักกิ่ง พระเจ้าให้มีภาระใจเกี่ยวกับคนไทย เพราะผมรับเชื่อในประเทศไทย ทุกครั้งกลับไปเมืองจีนจะรู้สึก คิดถึงเมืองไทยอยากกลับมาประเทศไทยสมัยก่อนถ้าไม่ได้เป็นคริสเตียนคนอื่นก็บอกว่าสงสัยชาติที่แล้วเป็นคนไทย เมื่อหลังจากนั้นก็เข้าใจว่าพระเจ้าเรียกผมอยู่ประเทศไทย แล้วให้ผมประกาศให้กับคนไทย พอหลังจากนั้นอะไรที่เป็นธุรกิจที่ต้องไปอยู่ต่างประเทศผมก็จะไม่ไป วันนี้ส่วนพื้นที่ประกาศเป็นทีมของเราเป็นหัวหน้า อย่างทีมของเราเพราะเป็นวันแรกครั้งแรกเราก็ทำหน้าที่หลักๆอธิษฐานอะไรปกป้องเป็นระดับวิญญาณ ไม่ให้คนนั้นที่ถูกรบกวน
วันนี้ก็มาประกาศที่นี่เพราะว่าอยากให้คนนครปฐมได้เปิดใจรับฟังเรื่องราวของพระเจ้า
เพื่อจะมาประกาศให้คนนครปฐมได้มาเป็นหนึ่งเดียวกันครับที่รับเชื่อพระเจ้าแล้วก็ได้ขึ้นสวรรค์ไปด้วยกัน
อยากมาแบ่งปันเรื่องที่เรารู้ให้กับคนที่เขายังไม่รู้ แล้วก็อยากให้เขามีความสุข ไม่อยากให้มารซาตานที่จะมาหลอกลวงเขาให้เขาเชื่อแต่สิ่งไม่ดีทำไม่ดีอะไรแบบนี้ค่ะ
การประกาศ สำคัญครับเป็นสิ่งที่ จะทำให้คนที่ยังไม่เชื่อได้รับความรอด แล้วก็ คิดว่า เป็น หน้าที่ที่เราจะต้องเชื่อฟังนะครับ
จริงๆการประกาศนี้เป็นสิ่งที่คริสเตียนควรทำอยู่แล้วนะคะเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ให้ความรอดแก่เราคนเดียว แต่พระองค์รักมนุษย์ทุกคนที่พระองค์ทรงสร้างในโลกนี้นะคะ ฉะนั้นการประกาศเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับผู้ที่เชื่อ เพราะว่าความรอดไม่ได้มีแค่สำหรับผู้ที่เชื่อเท่านั้น แต่สำหรับทุกคนในโลกนี้ค่ะ
ทำให้เรารู้ว่าหลักการที่เราจะเข้าไปพูดเนี่ย เราไม่สับสนไงว่าเราจะเริ่มอะไรก่อน พูดเรื่องพระเจ้า เรื่องมนุษย์ เรื่อง การไถ่แล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่จะให้เรานำหน้าในชีวิต เชื่อด้วยใจรับด้วยปากถูกไหมฮะนะก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่พระเยซูสั่งไว้ เป็นพระมหาบัญชา ซึ่งเราต้องทำทุกคน
แต่ถ้าเราดูจากแบบอย่างพระเยซูพระเยซูคือ on the job training พระองค์จะทำให้ดู แล้วค่อยสอน ซึ่งตัวนี้ต้องมีความสมดุล เรื่องอธิษฐานฝ่ายวิญญาณ เรื่องความรู้พระคัมภีร์และการกระทำคือออกไปประกาศ สามส่วนนี้เป็นสามล้อที่สำคัญอันดับแรกคือ heart เพื่อเตรียมหัวใจ ให้คริสตจักรท้องถิ่นผู้นำและสมาชิกมีหัวใจ อันที่สองก็คือ head ให้เขาที่จะมีโลเขามีความรู้ อย่างที่วันนี้เราบอกว่าไม่ยากการประกาศ แต่เนื้อหาข่าวประเสริฐคืออะไร อันที่สามก็คือ hand พาเขาออกไปทำเพราะฉะนั้นก็จะมี3ส่วน pre แล้ว mission แล้ว post mission เรียนเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูเป็นพระคริสต์ ซึ่งตัวนี้เป็นหัวใจหลักของพระคัมภีร์ ทุกวันเสาร์ก็แบ่งทีมออกไปประกาศ ตามชุมชนที่เลี้ยงคนแก่ คนที่ไร้บ้านอาศัย ก็จะแบ่งเป็นทีมประกาศตั้งแต่เช้าถึงค่ำ 4-5 ทุ่ม
เราเชื่อว่าจะเป็นพรส่งต่อขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสอนเราเป็นผู้ให้พระเจ้าเมื่อ ทีมงานให้กับพวกเราเราก็จะ
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ที่จริง ไม่ใช่ครั้งแรกสำหรับคริสตจักรที่นี่นะครับเป็นครั้งที่2แล้ว ครั้งแรกจัดเมื่อประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนปี 2020 ที่ผ่านมา แล้วก็ในครั้งนั้นเรารู้สึกว่า พี่น้องแกนนำสมาชิกของเราเนี่ยก็ได้รับพระพรเป็นอย่างมากคริสตจักรไหนมีความพร้อมคริสตจักรไหนมีเครื่องมือที่ดีนะคริสตจักรนั้นก็สามารถที่จะทำงานและทำพันธกิจของพระเจ้า ไปได้แต่พอมาถึงวันนี้ถามว่าแต่ละคริสตจักรจริงๆแล้วแต่ละคริสตจักรก็จะมีเครื่องมือของตัวอยู่เองอยู่แล้วแต่พอมาพบกับทีม มิชชั่นไทยแลนด์ เนี่ยมันเป็นอีกบริบทหนึ่งซึ่งแตกต่างกันกับสิ่งที่เราได้เคยทำครับ
เราเข้าไปตอนแรกอะเข้าไป3คนแล้วแบบเขาปฏิเสธหมดเลยอะแล้วเราก็ฝึกความกล้าหาญแล้วก็พระเจ้าจะจัดเตรียมให้กับเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็คือมองหาว่าเอ้ย พระเยซูจะนำเราให้เราเจอกับคนไหน
ตอนเข้าไปอ่ะ เจ้าของร้านที่อยู่ข้างหน้าค่ะเขาก็บอกพวกหนูว่าป้าคนนี้สติไม่ดีอย่าไปคุยกับเขาซึ่งหนูอ่ะก็รู้สึกขึ้นมาในใจเลยว่าแบบ คือยิ่งเขาแบบโดนมนุษย์ปฏิเสธหรือว่าโดนหาว่าสติไม่ดีอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าพระเจ้าน่าจะเป็นคำตอบมากๆสำหรับเขาก็เลยตัดสินใจที่จะประกาศเขาก็เหมือนอยากรู้จักพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณพระเจ้า
ประกาศกับใครก็ไม่รู้เขาอาจจะ เชื่อก็ได้หรือว่าเขาอาจจะคิดว่าเราเป็นใครมาจากไหนทำไมต้องมาพูดอะไรให้เขาฟังอย่างเงี้ยค่ะก็ยากแต่ถามว่าง่ายไหมมันก็ง่ายเพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเรามันก็เลยง่ายเราไปหว่านข่าวประเสริฐค่ะถึงแม้ว่าเขาอาจจะยังไม่ตัดสินใจที่จะเชื่อในพระเยซูแต่ก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งข่าวประเสริฐที่เราได้หว่านไปก็จะตกลงในใจเขาแล้วเขาก็จะเชื่อสักวันหนึ่งถ้าไม่ประกาศคนก็ไม่ได้ยินเรื่องราวพระเยซูสุดท้ายเขาก็จะไม่ได้รับความรอดไงค่ะ
เพราะการประกาศกับอธิษฐานเป็นกระดุมเม็ดแรก ก็ถ้าเราอยากให้คนไทยที่จะได้ความรอด มันเป็นสิ่งแรกที่ทุกคริสตจักรต้องทำคนที่เข้ามาเพราะเราไม่มีค่าจ้าง ไม่มีเงินเดือน ทุกคนคือมาด้วยหัวใจแล้วผมดีใจตรงที่ว่าทีมงานทุกคนเข้าใจ แล้วรับใช้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพราะทุกครั้งเราออกไปเราบอกว่าอาจจะเจอปัญหาหลายอย่างที่เราไม่คาดคิด บางทีต้องปรับเปลี่ยนสเกจบางทีไม่สะดวกสบายทุกคนคือเวลาเจอปัญหาห้ามบ่น เพราะเราต้องนึกสภาพคือเราเป็นกองทัพ เรากำลังต่อสู้ซึ่งวิญญาณชั่วมารซาตานไม่ได้ปล่อยให้ง่ายๆทุกครั้งมันก็จะสร้างอุปสรรคปัญหาต่างๆแต่เราต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วต้องอยู่สภาพอธิษฐานตลอดเวลา แล้วพี่น้องทุกคนก็ร่วมมืออย่างดี เวลาแต่ละครั้งเราเห็นงานของพระเยซูของพระเจ้าอยู่กับพี่น้อง ไม่มีใครสั่ง ไม่มีตำแหน่ง ทุกคนคือทำด้วยใจ แล้วร่วมมือกับพระวิญญาณแล้วทุกคนก็ได้รับพระพรด้วยกัน ผมเชื่อว่าการทำอย่างนี้ไม่เพียงแต่เป็นประกาศจริงๆเป็นส่วนหนึ่งสำคัญที่การสร้างสาวก
วันนี้จริงๆอยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้เพราะว่าการประกาศข่าวประเสริฐเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับและที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ปี 2020 ที่ ประเทศไทยโลกนี้เจอโควิดผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้อง ขอการปลดปล่อยในฝ่ายวิญญาณด้วยนะครับในย่านฟ้าอากาศ ยังคิดว่าการอธิษฐานวิงวอนก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ สำคัญนะครับต้องไปควบคู่กับการประกาศนะครับ
ได้ทำในสิ่งที่ เราอยากจะทำด้วยแล้วก็ ดีใจที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่ให้พระเจ้าใช้เป็นภาชนะที่พระเจ้าใช้เราอะค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับ Mission Thailand ที่ทำให้เราเรียนรู้ และก็รู้จักที่จะเสียสละ และก็ทำเพื่อ งานของพระเจ้าอย่างแท้จริง ที่เราจะเห็นพระมหาบัญชาของพระเจ้าเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเราทุกๆคน
ต้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับในสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ แล้วก็เราจะทำอย่างนี้ต่อเนื่องนะครับ
ผมขอบคุณพระเจ้าว่าเราเป็นคนเล็กน้อย ถ้ามองในคริสตจักรก็เป็นคริสตจักรเล็กน้อย ความสามารถก็มีเล็กน้อย แต่พระเจ้าใช้เรา ให้เราที่ทำงานยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ทำอย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องแล้วต้องเน้นถึงข่าวประเสริฐ ข่าวประเสริฐเป็นประเสริฐยังไงก็เป็นข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อย่างตอนนี้ทุกคนตื่นเต้นกับวัคซีนวัคซีนดีไม่ดีทำให้เราป้องกันไม่ติดโรคท่องเที่ยวได้ค้าขายได้ทำธุรกิจได้ แต่วัคซีนไม่สามารถช่วยมนุษย์หลุดพ้นจากความตายได้ แต่ข่าวประเสริฐนั้นช่วยให้เรานั้นหลุดพ้นจากความตาย นะให้เราสามารถที่จะอยู่สวรรค์กับพระองค์ชั่วนิรันดร์ไม่มีสิ่งใดมีค่ายิ่งกว่าข่าวประเสริฐแล้วเราเป็นใครเราไม่ได้มีชื่อเสียงเป็นคนเล็กน้อยแต่พระองค์ยกเราขึ้น ก็หนุนใจพี่น้องทุกคนว่าให้เราที่มีมุมมองในการที่รับใช้พระเจ้าตามน้ำทัยของพระเจ้า แล้วให้สิ่งนี้ยังเกิดขึ้น ทำลายความคิดที่แตกแยก แล้วเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันยอมเสียสละให้พระเยซูเป็นแบบอย่างในชีวิตของเราแล้วพระเจ้าจะอวยพรพี่น้องทุกท่านอวยพรคริสตจักรของท่านและอวยพรประเทศไทย ขอบคุณพระเจ้าครับ